สวัสดีครับคุณผู้ชมครับจ้องชาวไร่เนี่ยก็พาคุณผู้ชมไปชมไม้ดอกไม้ประดับมาครั้งสุดท้ายก็นานมาแล้วล่ะ วันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมมาดูไม้ประดับที่อยู่คู่กับมนุษย์โลกแล้วกัน นานเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับของโลกใบนี้เลยนะครับก็คือพวกบอนไซนั่นเองครับไอ้ที่คุณผู้ชมเห็นสภาพแบบนี้นะจะตายแหละไม่ตายแหละอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วมันจะออกมาเป็นไม้ที่สวยงามแบบไหนครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับพี่แก้วแล้วนะครับพี่แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่แก้วก็เป็นเจ้าของสวนบอนไซแก้วสุพรรณนะครับ
ใช่ค่ะ
Bonsai on the rock
ใช่ค่ะ
นะครับก็อยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
นะพี่แก้ววันนี้คือผมสนใจเรื่องเกี่ยวกับไม้บอนไซโดยเฉพาะบอนไซที่เกาะหินนี่แหละก็เลยมาหาพี่แก้วโดยตรงเลย
อ๋อ มาถูกคนแล้วค่ะ เพราะว่า
อ่าครับ
ไม้บอนไซเราทั่วๆไปเลยมี สิบหก รูปแบบ
สิบหกรูปแบบ
อ่า แต่ว่าที่พี่แบบกรี๊ดมากที่สุดก็คือบอนไซเกาะหิน
บอนไซเกาะหินนี่แหละ
อ่า คือจริงๆแล้วเป็นคนชอบภูเขา ชอบเที่ยวภูเขา
อื
ตัวเองสังเกตดู
มครับ
ถ้าใครที่ชอบภูเขาน้ำตกอะไรเงี้ยจะชอบ อ่า ไม้เกาะหิน เพราะว่ามันจะมีหิน
อื
มีดิน มีต้นไม้
มอ๋อโอเคโอเค
อ่าแต่ข้อเสียที่เขาไม่เล่นกัน เพราะว่ามันหนักมาก
อื
หินก็หนักแล้ว
ม โอเค
ไม้ก็หนักแล้ว ดินก็หนักแล้ว กระถางก็หนักแล้ว
อ่ะ
ถ้าชอบไม้เกาะหิน
อืม
นะคะ อ่า แนะนำว่าให้ศึกษาพันไม้ก่อน
ศึกษาพันไม้ก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่แก้วพาไปดูตัวอย่างหน่อยแล้วกันเนาะว่าพันไม้
ใช่ค่ะ อ่ะ พันไม้ที่ที่เราใช้เกาะหิน
ที่ใช้จะมีอะไรบ้าง
เราจะดูยังไงว่าไม้เกาะหินได้ไม่ได้ เราดูว่าไม้เนี่ยรากเขาอยู่บนอากาศได้ไหม
ครับ
เช่นไทรสังเกตดูว่ามันจะมีไทร
ครับ
อ่า มีรากอากาศ มีอยู่บนดินได้
อืม
อย่างเงี้ยได้ ทนแดดนั่นเอง
ครับ
แต่ถ้าเกิดไม้บางชนิดไม่ทนแดด รากไม่ทนแดด เช่นตะโก
อืม
เราไม่นิยมมาเอามาเกาะหิน
อ๋อโอเคโอเคโอเคอยากเห็นแล้วเนี่ย
อ่าเพราะว่ามันมันจะเป็น อ่ะ อยากเห็นไหม
<laughs> อยากเห็นแล้ว
อ่ะอ่ะ ต้นเล็กๆก่อน ต้นเล็กๆนะคะ
อ่ะก็คือทางด้านนี้เลย
อ่า อ่า เล็กๆเลย นี่คือข่อย
อ๋อ
อ่า นี่คือข่อยข่อยเกาะหิน
โอเค ข่อยนี่คือเรียกว่าเบสิกสำหรับคนไทยไหมครับพี่แก้ว
ใช่เลย
อืม
อ่า ข่อยมะขามตะโก นี่คือไม้ไทยเลย
อื
อ่า นี่คือไม้ไทยเลย
ม
แล้วก็ อ่า เขา เขาอยู่บนหินได้ หลักการง่ายๆคือไม่ต้องไปสรรหา
ครับ
เราเล่นตามพี่ๆ พี่ๆเขาเล่นอะไรเราก็เล่นอันนั้น
ที่เขาพิสูจน์กันมาแล้วว่าไม้ชนิดนี้ได้นี่แหละโอเคก็เอามาทำ
ใช่ ใช่
อ่ะตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าทุกชนิดจะมาเกาะหินได้
ใช่ค่ะ
อย่างข่อยนี่ได้
ข่อยได้ ลิ้นซามได้
อันนี้ลินซามอืม
ลิ้นซามหรือม่วงเจริญอ่าอาทิตย์ที่แล้วมีดอก
อ่านี่ได้
อาทิตย์นี้ไม่มีแล้วเห็นไหม
อ่าบานวันเดียว
มันบานวันเดียวมันบานรับคุณวันเดียว <laughs> อ่า
อืมแล้วก็เป็นโมก
โมกโมกถามว่าเกาะได้ไหม เอ่อ เกาะได้ แต่ความสวยงามของรากโมกเวลาเกาะหินน่ะ
ครับ
เอ่อ มีรุ่นพี่ๆเขาเกาะแล้ว
ครับ
พบว่ามันไม่สวย
อ๋อ
รากเขามันจะปูดๆไม่สวย มันไม่เป็นเรียงเป็นเส้นนั่นเอง
คือมันจะต่างจากมะขามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ามะขามเนี่ยคือเป็นเป็นเส้นเป็นเปลือก
ค่ะ
รากเป็นแก่นเลย
ใช่ รากแข็งมาก
คือมะขามจะสวย
อ่ะหนึ่งราก
อืม
เอ่อ มะขามเป็นไม้ราคาแพงด้วย เวลาเราทำอะไรเรา
อื
เราก็ เราไม่ได้เห็นแก่เงินนะ
ม
แต่เราเราต้องการให้คนมองเราว่าเรามีคุณค่า
อาๆ แต่ว่ามัน อาครับผม
ราคาแพงหรือไม่แพงเราดูที่ตระกูลของไม้
ครับผม
นะคะ อย่างไม้หลักอะ มะ มะ มะสัง มะขาม เป็นไม้ราคาแพง
ครับผม
อันนี้คือมะขาม
มา นี่คือมะขามที่ว่ากันเมื่อเมื่อกี้เนี่ยที่เราคุยโอ้โฮนี่สวยอะ
เอ่อ เอ่อต้นนี้
พี่แก้วนี่กี่ปีแล้ว
โห ต้นนี้ สิบเอ็ด ปีที่ขุดเองด้วยนะ
เหรอ
อันนี้เขาเรียกว่ายามาโดริ
โอ้ยามาโดริคืออะไรครับ
อ่ะ ไม้บอนไซเราแยกเป็นสองประเภทนะคะคือเนอร์เซอรี่กับยามาโดริ
ครับ
ยามาโดริคือการขุดไม้จากในป่า
อา
ยามาโดริแปลว่ามาจากป่า
อ๋อ
อะไรก็แล้วแต่ที่เราขุดมาจากป่า อันนี้ขุดมาจากป่าที่ดอนเจดีย์นะคะ เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว
อืม โอ้โฮ
อ่า ขุดมาแบบเนี้ย จากอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาเราทำบอนไซเราจะเป็นแบบนี้
อาๆๆ
แล้วค่อยขึ้นมา ขึ้นมา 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 แล้วก็มาสร้างกิ่ง
อ๋อ
อ่า อันนี้คือยามาโดริ ส่วน
ครับผม
อันนี้มะขามเหมือนกันแต่เป็นเนอร์เซอรี่
ก็คือเพาะจากเมล็ดขึ้นมาเลยใช่ไหมครับเนิร์สเซอรี
ค่ะ เพาะมาจากเม็ดเลย แล้วก็มา
อ๋อ อ้าว
มา มาขยายรากออก
เดี๋ยวนะ แล้วพี่เออแล้วมันอีท่าไหนพี่แก้วมันถึงได้แบบรากมันถึงได้ออกมาอย่างงี้ได้
มัดค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอ่ะ
อ๋อ โอเคๆ
อันก่อนจะพาไปดูดูวิธีการเลือกหินก่อนก่อนที่เรา
อ๋อเลือกหินก่อนโอเค
อ่าสมมติว่าเรา เราไม่ใช่ว่าได้หินมาก้อนนึงปุ๊บ
อืม
ก็มาเกาะได้ ไอ้กลมๆอย่างนั้นเราเกาะไม่ได้ มัน มันไม่สวยอ่ะ
อ๋อ
สมมติ
หินกลมๆอย่างงี้
ใช่
อาอย่างงี้คือไม่ได้นะกลมๆอย่างงี้
อ่า เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะ จะวางท่าเขายังไง
อื
นึกออกไหมอย่างเต็มที่ก็แค่ค่อมอย่างเงี้ย
ม ครับ
แล้วมันจะสวยตรงไหนอะ
อื
มันก็ไม่สวยอีก อ่ะถูกไหม
ม ครับ
อันนี้เราเรียกเขาว่าหินอิสระ สายหินจะเล่นหินด้วยนะตัวเอง หินคือทรงอิสระ
เหรอ
อ่า มันจะมีเยอะมาก
เดี๋ยวนี้อันนี้อันนี้คืออันนี้หินเป็นอย่างงี้เองเหรอพี่แก้ว
ถ้าเข้าวงการหิน ใช่นี่ไปตักไปเก็บเอามานะ
อ๋อไม่ใช่ว่าอันนี้ไม่ใช่พี่แก้วมาแต่งมา ทำมันใช่ไหม
โนโนโนไม่ใช่ ไปเก็บมา มันอยู่ในธารน้ำตก
อ๋อ
ใช่ไหม มันจะ อ่ะ ตรงนี้มีความเป็นเต่ามากกว่า
เออๆๆใช่ๆอาโอเคๆถ้าถ้าทางอย่างงี้โอเค
อ่ะ เห็นไหม อันนี้เขาเรียก เขาเรียกว่าหินรูปทรงอิสระ แล้วก็เอาไปขัดนะคะ
อา
ด้วย ด้วยกรดก่อนนะ ให้เขาใส
ครับ
ใสปุ๊บก็จะวางโชว์
อืมๆอาโอเค
อ่ะก็จะสายหินก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือนี่คือการเลือกหินก่อนก็คืออันนี้
ใช่ แต่อันนี้ก็ไม่ใช่หิน อันนี้เป็นหินโชว์ เราเรียกเขาว่าหินโชว์ ไม่ไม่ใช่หินที่สำหรับเกาะไม้
อืม อาแต่ถ้าเกาะไม้
หินที่สำหรับเกาะไม้ที่ดีคือหิน
นี่
อ่า หินฉลาด
หินฉลาด
หินฉลาดคือหินมีหัว
<chuckles> อ๋อโอเค
เห็นมีหัวไหม
อาๆโอเคมีหัวเออใช่อา
อ่าท่องไว้ว่ามีหัว อ่านึก นึกถึงอะไรคะตัวนี้
อันนี้เหรอแหมพี่แก้วมาทดสอบจินตนาการผมอีกแล้ว
<laughs> เหมือนแล้ว
เออนี่ตากล้องบอกไดโนเสาร์แล้วนะ
อ่า มันคือ raptor ลูกชายบอกมันคือ raptor เห็นไหม
ใช่ จริงดิ โอ๊ย
ถ้าทะลุตรงนี้เป็นตา
โอเค
แล้วตรงนี้มีปาก
ๆเออ
อ่า หินที่ดีคือหินที่มีหัวและมีบ่า
อื
ให้นึกถึงหมาหรือแมวที่นั่ง
ม อ๋อ
เอาหัวไปทางนึง
อ๋อมีบ่ามันเราจะได้เกาะ
อ่ะแล้วก็มีบ่า ใช่ถ้าไม่มีบ่าเกาะไม่ได้
อ๋อ
อ่ะ หนึ่งอันนี้หินหินที่ที่นิยมกันนะคะ แต่ถ้าไม่มีบ่าเดี๋ยวพาไปอีกอันหนึ่งคือถ้าไม่มีบ่าแต่มีความเป็น
อืม อืมอืม
texture เราก็จะเกาะแบบนั้นเล่นเล่นเล่นได้สนุกกว่าอีกอ่าใช่
อีกแบบหนึ่งอ๋ออ่ะแต่นี้อ่ะคือเลือกหินมาแล้ว
อันนี้ก็เป็น
คือคุณควรหินควรจะมีหัว
ค่ะ ค่ะ
นะ แล้วก็มีบ่า อันนี้โดยพื้นฐานง่ายๆก่อน
ค่ะ อ่ะ
นะครับ เดี๋ยวลงลึกเดี๋ยวมันจะไปยาวยาวเกิน ตอนนี้รากอ่ะผมสนใจแล้วรากทำไงมาถึงได้แบบ
อ่ะ
อย่างเงี้ยพี่แก้วเอาเม็ดมาจิ้มไว้ตรงนี้เหรอ
ราก
มันถึง
no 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 ต้องสร้างรากก่อนค่ะ อันนี้คือไม้รากโยงไม้รากโยงอ่าถือว่าเป็นพี่น้องกับไม้เกาะหิน
อืม อืม
อ่ะไม้เกาะหินก็คือเราไปคร่อมบนหินใช่ไหม
ถูกครับ
ไม้รากโยงนี่คือเป็นน้องของไม้เกาะหิน เพราะว่าจริงๆแล้วตั้งใจทำไม้เกาะหินอ่ะสังเกตดูว่าตัวเองมันตรงนี้มันว่าง
อืม อ่าก็คือคือ ก็คือมีโพรงอ่ามีช่องว่างอืม
อ่ะแล้วปรากฏว่าปัญหาคือไม่ยอมเกาะ
อ๋อ
อ่ะจริงๆอ่ะไม้ไม่ได้อยากเกาะหินนะคะ คนต่างหากที่อยากให้ไม้เกาะหิน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนจะต้องรัดรัดรัดเขาตลอดเวลาทุกหกเดือนเช็ครากเวลาเขาเขาขยายออกต้องกอดอ่ากดเขาไว้ตลอด
ใช่ ครับ อืม ครับ
ตอนนี้อ่าคนที่ไม่ได้ดูแลไม้มันก็จะถ่างออกนึกออกปะ
อืม อ่านึกออกครับ
จนจนหนีหินพอหนีหินปุ๊บไม่สวยก็ไม่ใช่ไม้เกาะหินแล้ว
ครับ อ
มันก็เลยต้องถอดืหินออกแล้วกลายเป็นไม้รากโยง
ม
แต่
อ๋อ
อ่าทีนี้มันก็ยังใช้หลักการเดียวกันว่ารากต้องทนแดด อย่างเพมหน้าเนี่ยรากทนแดด
อ่าใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันพ้นมันพ้นดินออกมา
ใช่แล้วก็เลยหาวิธีการเล่นลีลาจากข้างล่างแล้วก็มาลีลาข้างบนประมาณนี้นั่นเอง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าไม้รากโยง
อื
จริงๆไม้ทุกต้นน่ะมันมาจากการแก้ปัญหาทุกอย่างแหละตัวเองแต่รู้ไหมไม้เกาะหินเนี่ยมันก็มาจากอ่าไม่ใช่ไม้
ม อืม ครับ
perfect
ครับ
ไม้ perfect คือสมมุติว่าเราละตอนหรือจัดรากหรืออะไรก็แล้วแต่ไม้ที่รากรอบจะได้ราคาดี
ครับ ครับผม
ทีนี้พอคนคนนึงเพาะเม็ดไปแล้วปรากฏรากไม่รอบรากไม่รอบหมายถึงว่าออกมาข้างๆเนี้ยข้างเดียวเลยมันโบไปอันนึง
ครับ อ่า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 
ทำอะไรไม่ได้มา
อ๋อ นึกออกแล้ว คือเขาก็จะเอาด้านที่ไม่มีรากเนี่ยไปด้านตรงคอ
มันโบ ใช่มันเป็น อ่า
ส่วนรากเนี่ยก็จะเกาะบ่าไล่ลงมาอ
ใช่ประมาณนี้จืริงๆมันคือการที่แบบว่า
ม แก้ปัญหาไป
เราขายเราขายไม่ได้แล้ว
<laughs>
<laughs> มัน
อ๋อเพิ่มมูลค่าได้
เออมันก็เลยกลายเป็นเป็น
โอเค
story ไงว่า
เอ้ยแต่ว่าคือสุดท้ายแล้วทำออกมาแล้วคนค่อนข้างจะชอบนะไม้เกาะหินน่ะ
ใช่ใช่มันก็กลายเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งอ่าเวลาเราจะสร้างให้รากเยอะๆ
ครับ
ทำแบบนี้นะคะ
อืม
อันดับแรกคือเพาะก่อนเพาะมะขามเสร็จนะคะ
ครับ
ใช้ระยะนี้เราเรียกเขาว่า
อืม
ใบเลี้ยง
อืมอืมอืมมีใบเลี้ยง
นะคะ ตัดเขาระยะที่เขามีใบเลี้ยงแบบนี้แบบนี้ก็ได้แบบนี้เขาเริ่มขึ้นมาแล้วตัดแบบนี้
ครับ อ๋อตัดเลยเหรอพี่แก้ว
อ่าเพื่อให้เขาสร้างรากฝอยอันนี้คือถ้า
อ่าฮะ
มะขามเป็นอะไรที่ที่ถ้าเราไม่ตัดเขาไม่แตก
อ๋ออ่าอ่าอ่า
แต่ยังมีเห็นไหมมีรากฝอยหนึ่งถึงสองเส้นแต่เราก็เอาเขาลงไปในปลูกไว้เหมือนเดิมในในในที่ที่มีดินร่วนกว่านี้นะอันนี้นี้อันนี้สมมติเฉยๆ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อย่ากินนะลูกเสร็จแล้วอ่าก็จะเป็นระยะนี้
ครับ อ่า
นะคะพอเขาแข็งแรงขึ้นมา
โอเค
แล้วก็จะมาเลือกคือมันเป็นหลักสถิติอะตัวเองประมาณร้อยสองร้อยขึ้นมา
อื ม
แล้วก็มาหาเนี่ยค่ะ
อ๋อ คือแบบว่ามันไม่ใช่ว่าทุกต้นจะทำได้
อ่าไม่ใช่ทุกต้นจะทำนะ
คือต้องดูว่าแตกออกมาแล้ว
ใช่แล้วอันนี้
เอ็งแตกมาแล้วมีทรงไหม มีแววดาราไหม อย่างงี้เหรอ?
เอออันเนี้ยอันเนี้ยสมมติอันเนี้ย
อา ๆ ๆ
เพิ่งมีสองรากเองแล้วที่เราต้องการไม้เกาะหินก็คือต้องห้าต้องเป็นจำนวนคี่ขึ้นไปอ่าสามไม่ได้นะ
อาห้าขึ้นไป จำนวนคี่ด้วยเหรอ
สามไม่ได้นะ
ห้า เจ็ด เก้า อะไรอย่างงี้
ใช่ห้าเจ็ดเก้าเท่านั้นสิบเอ็ดก็ได้สิบอะไรก็ได้แต่ขอให้ลงคี่
แต่สิบเอ็ด มันน่าจะยากนะ
เพราะว่าอ่าการลงเลขคี่มันจะทำให้ไม้กลม ตัวเองนึกภาพออกไหมอ่าถ้าสมมติสมมติเหมือนเสาอะเหมือนเสาบ้านถ้าเสาบ้านเรามีสี่สี่เสามันก็จะเป็นตึงตึงเป็นเหลี่ยมแต่ถ้าเกิดมีห้าเสาปุ๊บมันจะเป็นวงกลม
อ๋อ โอเคๆ ๆนึกออกแล้ว มันก็เหลี่ยม อืม อืม
อ่าเทคนิคนิดนึงถ้าสมมติว่าสมมติว่าอันนี้มีสักสี่นะ
ครับ
แล้วปรากฏว่าเราอ่ะอ่าอยากให้เขามีเราก็ฉีกราก
อ๋อ ผ่าได้เลยเหรอ?
ได้ได้ค่ะ
อ๋อ
มันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งพี่ผ่าเดี๋ยวพี่พาไปดูต้นผ่าผาไว้เมื่อหกเดือนที่แล้วแล้วก็มัดเขาอ่าเวลาฉีก
อื่ ม อืม
ก็จะฉีกเนี่ยเพื่อเพิ่มจำนวนราก ก็ได้
คือผ่านะ ไม่ได้ตัดให้ขาดนะ แค่ผ่าเฉยๆ
อ่าผ่าให้เขาเป็นสองอะค่ะ
แล้ว แล้วผ่าจะตลอดแนวเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะทำให้เขายาวไปเลยแล้วก็ฉีก
อื ม
อ่าไม่ยาวแล้วค่ะ
อืม
ไม่ยาวแล้วค่ะ
โอเค
ประมาณนี้แหละค่ะ
แต่หลักการก็คืออย่างงี้ คือเราก็จะผ่าไป
ใช่
สมมุติไม่มี
ถ้าถ้ามีจำนวนไม่พอแล้วก็ผ่าแล้วก็ระยะที่ที่ที่ควรที่จะเกาะก็คือระยะนี้ค่ะ
อืม อ๋อ
อ่าเนี่ยคือเหนียวแข็งแรงนะแล้วทนแดด
ความยาวประมาณสัก สี่ถึงห้า นิ้วอะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ความยาวรากอะ
มันดูมันเราไปดูที่หินด้วยว่าหินเรายาวแค่ไหนถ้าถ้าหินเราห้าสิบเซนแต่ว่าต้นไม้เรามันแค่ยี่สิบเซนก็ต้องใช้ดินขึ้นไปแล้วไปช่วยให้เขาสร้างลงมาเราต้องหมั่นรื้อทุกหกเดือน
อ๋อ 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 ต้องมีเปาะ พอกดินโปะไปช่วยนิด ๆหน่อย
ใช่ค่ะเดี๋ยวพาไปดูจากเมื่อกี้ค่ะ
ๆอ๋อ ครับผม
อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูรากกันอ่า
อ๋อ คือเราก็จะต้องมัด ๆ เหมือนกันอ๋อแล้วนี่คือ
วิธีการมันมันมันจะมีอยู่สองแบบนะคะสำหรับคนทำไม้เกาะหินก็คือตรงนี้เป็นดิน
ครับ อืม ครับ
แล้วตรงนี้ก็เป็นกระมังแล้วให้เขาไปหาของกินข้างล่างเขาจะโตเร็ว
อ๋อ
แต่บ้านพี่เอ่อพี่อะทำงานเยอะแล้วไม่ค่อยมีเวลาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรากมันโดดพี่ก็เลยไม่นิยมที่จะไปวางบนดินแต่หลายๆคนเอาไปวางบนดินนะมันจะโตเร็ว
อะฮะ อ๋อ
อ่ะแต่คุณต้องคุมรากนั่นเอง
อ๋อ อือ ๆ ๆ
อ่านี่ค่ะ
อ๋อ
แบบนี้อันนี้หกเดือนผ่านไป
ก็นี่อย่างที่พี่แก้วพูดแหละว่า คือ อ่า เอาดินพอก ๆ ไว้ช่วยเขาบ้างอย่างงี้อืม
ใช่ อันนี้คือรอยฉีกเห็นไหมเตงอมเห็นไหมมันมีแผลเห็นไหม่
อ๋อใช
เนี่ยค่ะ พอฉีกปุ๊บเอาเอาเอารอยแผลกดไปตรงนี้อ่าตอนนี้อันนี้อันนี้คือตรงนี้มันฉีกออกใช่ป่ะ
อ๋อ อืม ครับๆอืม
อ่าตรงนี้กดลงไปเพราะว่าตรงนี้มันจะนูน
ครับ
อ่าแบบนี้ค่ะ
อื
ต้องเลือกที่หน่อยแล้วเนี่ยแล้วเริ่มดื้อ
ม แล้วอัน อันนี้ก็จะฉีกออกไปอีกฉีกออกไปอีก
ใช่แล้วพี่ก็ฉีกอีก
อืม
อ่าเพื่อเพื่อสร้างจำนวนเพราะว่า
ครับ
อ่าไม้ที่สวยคือไม้ที่มีจำนวนรากเยอะ แต่แต่ก็ตายไปเยอะนะไม่ไม่ใช่ว่า
อืม แต่ช่วงนี้คือต้นเรายังไม่ได้อะไรกับเขาใช่ไหมครับ
อันนี้ทำแค่ทรงเฉยๆว่าอ่าอย่างเงี้ย
อ๋ อ
เราออกแบบตั้งแต่เรามีหิน
อันนี้หินอ่ะมีหัวอ่ะ
อ่ามีหัวแล้วมีบ่าใช่ไหม
มีหัวมีบ่าอืม
เสร็จแล้วอ่าทรงทั่วๆไปเขาจะขึ้นมาค่อมหินทีนี้พี่คิดว่าเออเดี๋ยวให้มันปัดไปตรงนู้น
ครับ
แต่ให้ใหญ่ขนาดนิดืนึงสักประมาณเท่านี้ค่ะ
อ ม
แล้วเดี๋ยวค่อยตัดแล้วก็เล่นประมาณนี้
อื
แต่ระหว่างนี้
ม
เราจะไม่ยุ่งเรื่องนี้เลย เราจะยุ่งแต่เรื่องราก
เรื่องรากไว้ก่อนให้รากให้ให้รากเข้าที่ก่อน
ให้ให้รากเขาไอ้นี่ก่อน ใช่
อ่าโอเค
ระหว่างนี้ก็จะคุมอะไรแบบนี้ เสร็จแล้วต้นนี้ระระยะเวลาเท่ากันเลยนะเกาะวันเดียวกัน
ครับ
แต่ต้นนี้โตกว่า ก็ไม่ทราบด้วยเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าต้นนั้นโดนเล่นแรงไปหน่อยก็ได้ ก็เลยก็เลยไม่โตเท่าต้นนี้
อ๋อ
ต้นนี้ก็วิธีการเดียวกันเห็นไหมคะ
อ๋อ อ่า
ว่ามีรอยว่ามีรอยฉีก
อ่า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 ครับ
อ่า ตรงนี้เห็นชัด
อืมแต่อันนี้ อ่าอ่าใช่ แต่แต่อันนี้ก็คือเริ่มจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะเนี่ย
ใช่มันจะกลมเองมะขามมะขามมันมันดีอยู่อย่างหนึ่งคืออย่างสมมติว่าเป็นเนี่ยเห็นไหมอย่างตรงเนี้ยค่ะ
จะว่าไปใช่ อืม อืม ครับผม
พี่ตั้งใจรัดมันนะ
ครับ
อ่าแล้วตั้งใจให้เขาอมเพื่อเวลาอมเสร็จแล้วเขาจะเบ่งมันเป็นการสร้างขนาดของมะขามได้ด้วย
อ๋อ ขนาดก็จะอัพได้เร็วขึ้น
ใช่ ใช่ข้างบนก็จะใหญ่แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันเริ่มเขาเรียกรากเกินต้น
อ๋อ
มะขามเป็นอะไรที่รากใหญ่เร็วมาก
รากเกินต้น
แล้วก็มันจะใหญ่เกินต้น มันมัน
อ๋อ รากใหญ่กว่าต้น
ใช่แล้วมันมีความแข็งแรงมากตัวเองคิดว่าหินก้อนนี้หินเนี่ยใหญ่แข็งไหม
อ่าแข็งแข็งแข็ง
มันมีมะขามต้นหนึ่งบีบจนไม่หินแตกเลยอะ
หินแตกเลยเหรอ
หนักดีนะว่ามันแตกข้างหลัง
อืมอืม อ๋อ
ใช่ไหม
เอ้ย แตกจริง
วันนั้นมาเจอวันนั้นไปเจออึ่งอยู่ในนี้
อ๋อ
เพราะว่าเอาผ้าคลุมไว้
คุณผู้ชมอันนี้แตกจริงนะ
ใช่มันแตกนะไม่ได้แบบว่าหล่นนะหรืออะไรมันแตกจริงๆ
อืม อืม โอ
เพราะว่าเขามีค้วามแรงมากเพราะว่ารากมะขามมาถ้าสมมติเราดูดีๆรากกับต้นเขาเหมือนกันคือมีแก่น
อืม อืมอืมอืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ใช่ใช่
มีเปลือกกับแก่น อ่า
อืม แล้วดูคือรากแบบแข็งแรงมากจริงอ่ะ
อ่าฮะแล้วทนแดดมาก
อื
แล้วปรากฏว่าคือ
ม
ที่มันแตกได้เพราะว่ามันมันไม่ใช่อยู่ดีมันขยับเองได้นะคือเขาใหญ่
ค่อยๆรัดไปเรื่อย
เขาใหญ่เองพอเขาใหญ่ปุ๊บเขาเขาเขาใหญ่ไม่ออกเขาก็เลยทำให้มันแตกซะซะเลย
อืม อื
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องรีบยกขึ้นมายกขึ้นมา
ม ประมาณนี้ ซึ่งต้นนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ยพี่แก้ว
ต้นนี้เจ็ดปี
เจ็ดปี
ค่ะ
นี่ก็แสดงว่าใกล้ใกล้ๆจะได้เริ่มทำจบแล้วมั้ง
อ่าจริงๆอ่ะถ้าตั้งใจมันก็จบไปแล้วค่ะ
<laughs> เวลาน้อย
แต่อันนี้มันไม่มันไม่โตเพราะว่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราบิดเขาไง
<laughs> อ่าแต่คือเราก็ได้เรื่อง texture เรื่องเปลือกอะไรของเขาอันนี้มันดูเหมือนไม้แก่เนาะคือมันก็สมอายุใช่
ใช่ อ่ะมันแก่ตามอายุ
มันแก่ตามอายุ
ใช่ค่ะ
อื
ก็ได้ตามอายุแล้วเสร็จแล้วเราก็ตั้งทรงขึ้นไปเรื่อยไอ้ต้นนี้เจ็ดปีเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต้นแปดปีใกล้จบแล้วค่ะ
ม อืม โอเค ไป
อ่าอันต้นนี้แปดปี
อื
อ่านะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากจะตีคนงานเนี่ยไหมเนี่ยตัวเองตัวนี้มันหักไป
ม อ๋อแสดงว่าแต่ก่อนเป็นหัวกว่านี้
เสียใจมาก มันจะแหลมแหลมปิ๊บเลยอ่าแล้วคนงานยกนี่แหละ
อืม อืม
สาเหตุอ่าเนี่ยนะคะเนี่ยตรงนี้ตัดเห็นไหมคะตอนแรกมันขึ้นมาตัดขึ้นมาเสร็จแล้วก็ขึ้นอ่านี่แล้วก็ขึ้นตรงนี้ตรงนี้เป็นยอดจบก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะอันนี้ขึ้นลวดไว้อ่านะคะกิ่งหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบอนไซ
อืม อ๋อ อืม อื ม ครับ
เราจะมี step ของเรากิ่งแรกหรือกิ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ข้างหลังจะต้องยกแล้วดูท้องกิ่งอย่างนี้นั่นเองแบบนี้มันจะได้เห็นจะได้เห็นช่องตรงนี้แล้วทำตรงนี้ให้สะอาด
อื ม อื
แล้วก็เดี๋ยวดอกขึ้นมาอันนี้เป็นกิ่งสองก็จะแอ่นลงมา
ม อืม ทำไมทำไม
แล้วมันตรงนี้
อ่า อันนี้คือผมเนื่องจากผมก็ไม่รู้เรื่องนะพี่แก้วเนาะ ทำไมอันนี้กิ่งหนึ่ง อันนี้กิ่งสอง เพราะเขาดู เขาเรียกว่ายังไง ทำไมถึง
อ๋อเราเรียกตาม step ของเราเองคือคือ
อ่า
คือปกติอะไม้มันก็จะต้องมีกิ่งแรกอยู่แล้วเราเรียกเราก็เลยเรียกเขาว่ากิ่งหนึ่งเพราะเป็นกิ่งแรก
ใช่ครับ อ๋อ ก็คืออันเนี้ยเกิดเกิดก่อน
อันที่สองคือกิ่งสองใช่กิ่งกิ่งสามก็คือกิ่งหลัง
โอเค อื
อ่าเพราะว่าพอสมมติว่ายกมือคุกข้างหลังมันต้องมันจะโบก็ต้องมีกิ่งหลังมันจะมีสูตรโบราณอยู่อ่าหนึ่งอ่าซ้ายขวาหลังหน้าห้าตกหนึ่งอะไรประมาณนี้
ม อืม โอ้โห เดี๋ยวไป replay เอานะคุณผู้ชม <laughs> ผมก็จำไม่ได้ โอเค
อันนี้สูตรโบราณมากเลยนะเพราะพี่ไปเรียนกับคนโบราณไงแต่แต่เดี๋ยวนี้เขาเขาก็จะมา
อ่าได้ครับ อืม
anti กันว่าอุ้ยยังมาแบบไม้ทรงต้นแบบเดิมแต่แต่เวลาเราคิดเวลาท่องอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วเราทำให้เราจำได้เออครูบาอาจารย์สอนมามันเหมือนมันเหมือนคาถาไงซ้ายขวาหลังหน้าห้าตกหนึ่ง
อืม อ๋อ โอเค อืม อืม อ่ะ ประมาณนี้
อ่ะจ้ะอันนี้ต้นหนึ่งต้นนี้รุ่นเดียวกัน
ครับผม อันนี้ อ๋อ
ต้นนี้รุ่นเดียวกัน
โอเค
ต้นนี้เป็นต้นแรกที่พี่ทดลองฉีกรากเพราะว่าตอนนั้นนะยังไม่มีใคร้ทำกันแล้วเสร็จแล้วอ่าพี่เขาบอกว่าเอ่อมันฉีกได้นะแก้วอะไรเงี้ยก็เลยลองดูแล้วก็ฉีกตอนที่เขาอยู่บนหินด้วยไม่ได้ฉีกตอนเกาะตอนแรกก็คิดว่าจะตายแล้วก็
อู อืม อ๋อ เรียกว่าฉีกช้าเกินไปด้วยซ้ำ
ใช่ ฉีกช้าเกินไปเพราะว่าตอนนั้นที่ฉีกเพราะว่าเขาว่ารากเขาใหญ่นึกออกป่ะแล้วรากเขาไม่เยอะอย่างเงี้ยมีหนึ่งสองสามสี่
อื ม ครับ ครับ อืม
แล้วที่เกาะผิดก็คือเมื่อแปดปีที่แล้วยังเป็นเด็กอยู่ไงเบบีทำอะไรไม่เป็น
อืมอืม ครับ อืม
ทำไมเอารากสี่เส้นมาเกาะได้เราก็เครียดแล้วนะแบบเอ้ยมันต้องห้าสี่ตายแล้วเราทฤษฎีเราไม่ได้หินก็ไม่ได้เห็นไหมตัวเองหิน
อืม อืม อ่าใช่ หินก็ไม่ได้มีหัวมีบ่าอะไรทั้งสิ้น
หินก็ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้คือแบบ
อืม
เนื้อแม้ตัวเองเหมือนเด็กปหนึ่งอะกำลัง
หัดทำแล้วกัน
ทำทำอะไรก็ไม่เป็นพอมาอ้าวตายแล้วต้องมีหัวเหรอ
อ่า อ่า
เอาไม่เป็นไรเกาะไปก่อน
อ่า
อ่าแล้วมะขามอันนี้ก็ไม่ใช่มะขามยักษ์ด้วยมะขามจี๊ดยี่สิบบาทอะตัวเองแต่ก่อนขับรถไงง่วงนอนแล้วก็กินกินเสร็จ
<laughs> โอเค <laughs>
ก็เขาเขากำลังเพาะ
เอามาเพาะดิ
เอ้ยคุยกันเรื่องมะขามพี่มะขามเกาะหินเนี่ย
โอเค
ลุงมอดตัดมะขามเกาะหินไปเคียงนะ
โอเค
เจ็ดหมื่นแค่เคียงเจ็ดหมื่นเหรอเราเราเราก็กรี๊ดเลยเฮ้ยจริงอะกินมะขามจี๊ดเสร็จใช่ป่ะมาถึงสะบัดสะบัดแล้วก็ขึ้นนะลูกแล้วมันก็ขึ้น
เพาะเลย อืม อืม มันก็ขึ้นจริงแหละอ่า
เออแล้วก็ได้มาสี่แล้วก็หินนี่ก็ข้างทาง
คือเอาไม่รู้นะ ถ้าถามผม ผมว่ามันก็ดูมีทรงดี
มันก็ดูดี
เออ มันก็มี texture ดูดีอ่ะ
คือคือคือเราก็มองว่ามันต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
อืม
ก็ทำเลยแล้วเกาะไปอ้าวพี่ตายห่าสี่เส้นว่ะเอ้าแล้วไม่เป็นฮะเฮ้ยเขาบอกมันฉีกได้
อืม ฉีกได้ก็ฉีกเลย
เอาลองฉีกตายก็ตายไม่เห็นเป็นไรเลยเราก็ได้มาฟรีเราก็คิดอย่างนี้
อ่าอ่า อ่าอ่าเราเพาะเอง อืม
แล้วก็ทำปั้มกันไปปั้มกันมามันก็เลยช้า
แต่ก็ก็ไม่ตายก็ยังรอดมาอีก
ใช่ข้อดีของมันก็คือใบเล็ก
ใช่ใช่
อ่าแล้วผิวสวยเห็นไหมคะ
ใช่ใช่คือจริงๆใบเล็กมันก็ดูสมขนาดได้เหมือนกันเนาะใช่ไหมพี่แก้ว
ผิวเขา ใช่ แต่ มะขามเป็นไม้ที่เล่นยากเพราะเป็นไม้ตาสลับ ส่วนมากบอนไซเขาชอบเล่นไม้ตาคู่โมกเงี้ยเห็นไหมตาคู่ก็คือแบบหนึ่งหนึ่งอันออกออกพร้อมกันอะสองข้างเลย
อ๋อ อาๆๆใช่ๆๆ
ตาคู่ตาสลับคือหนึ่งหนึ่งแล้วเวลาทำกิ่งมันจะทำยากเห็นไหมคะเนี่ยมันตาสลับ
อ๋อ
เนี่ยเขาเรียกตาสลับเนี่ยค่ะตึบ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 มันไม่ตรงกันแต่ถ้าเกิด
อาๆๆๆอ๋อไม่ตรงกัน
ไม้ที่มันตรงกันอ่ามันจะมันจะเล่นง่ายใช่มันไล่ง่ายมันออกกิ่งง่ายมันจะสวย
มันไล่ง่าย อื ม โอเค
อ่าแต่มะขามเนี่ยแต่แบบเราเราก็เล่นรากไงในเมื่อเราทำกิ่งไม่เก่ง
อืมก็เล่นรากแทนโอเค
<laughs> ใช่
โอเคแล้วก็สุดท้ายเราก็มาจบที่ไม้จบที่เราดูเมื่อสักครู่นี่แหละก็คือต้นเนี้ยเป็นไม้จบแล้ว
ค่ะ จริงๆก็รุ่นเดียวกับต้นนั้นนะคะถ้าต้นนั้นไม่ไม่มัวแต่ฉีกรากอยู่เขาก็ต้องจบพร้อมกัน <laughs> เขาป่วยอยู่เขาป่วยอยู่ไม่งั้นจบพร้อมกันแล้วนะคะก็ก็อย่างต้นนี้ค่ะ
ครับ เออโอเค อื ม อ่ะอะไรที่เราเรียกว่าจบเนี่ยมันคือยังไงพี่แก้วก็คือเรารู้สึกว่าต้นเนี้ยสมบูรณ์และรูปร่างอ๋อ
และปิดยอด อ่าเมื่อกี้เห็นไหมคะว่ายอดยังยุ่งยุ่ง
อ่ะโดเดโดเดอ่ะใช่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 
อ่าโดเดเดแต่เมื่อมีความกลมอ่าเราเรียกเราเรียกว่าปิดยอดตรงนี้ก็คือเขาเขาแทงขึ้นมาตรงนี้อ่าปิดยอดก็คืออ่าตัวเองสังเกตดูไม้ไม้เนี่ยทั่วทั่วทั่ว
ครับ ครับผม อ่ะ
อ่าทั่วไปเห็นไหมเขาจะมียอด
ครับ อ
นั่นคือปิดนั่นคือจบ
ืม โอเค
อันนี้ก็คือไม้จบเพราะว่าเราปล่อยให้เขาโตไม่ได้ไงเราต้องปิดยอดเขา
ก็ปิดยอดไป
อ่าอ่าการจบของไม้เราก็ดูสัดส่วนหนึ่งในกระถางความเหมาะสมของลำต้นและก็รูปทรงที่เราทำ
อืม ครับ อื มผมเข้าใจว่ามันไม่มีหลักสูตรตายตัว
อ่า
ว่าไม้จบเป็นยังไง
อ่ามีค่ะ
อ๋อมีเหมือนกัน
มีตามสไตล์ของเขา
อ๋อ
เช่นไม้ไม้จบทรงต้นต้องเป็นแบบนั้นไม้จบเอ่อเกาะหินต้องเป็นแบบนี้ไม้จบตกกระถางต้องเป็นแบบนี้
อ๋อซึ่งก็อันนี้ก็จะแยกย่อยกันไปเรื่อยๆอืมคือถ้าเอางี้ถ้าดูตัวผมเองดูไม่เป็นนะ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นกันที่ปิดยอด นั่นเอง
ถ้ามันดูเป็นทรงเป็นเริ่มเป็นพุ่ม
ใช่ใช่ถ้าตัวเองมองแล้วเออสวยดีอ่านั่นคือจบแต่ไอ้เมื่อกี้ตัวเองยังดู
อะไรแล้วเนี่ย อ่า นั่นคือจบ โดเดโดเดมันยังไม่ใช่
เมื่อกี้เอ๊ะทำไมตัวกิ่งนั้นมันยาวอ่าดูดูรกๆอ่า
อ่านั่นแหละคือยังไม่จบง่ายๆอ่ะสำหรับ
ยังไม่จบทีนี้ก็ว่ากันเป็นเปอร์เซ็นต์ไม้เจ็ดสิบไม้แปดสิบก็ว่าไป
อืม อืม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าว่าคนที่ซื้อไปอ่ะพี่แก้วสมมุติว่าพี่แก้วขายไป
ค่ะ
เอ่อการดูแลรักษาของผู้ที่ซื้อไปเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
เอ่อหนึ่งรดน้ำเลยวันละสองครั้งแล้ว
อืม อ๋ออ๋อต้นเล็กๆงี้ก็รดสองครั้ง
สองครั้งค่ะเพราะกระถางเขาบางและเครื่องปลูกเขาน้อยอ่าสองคืออ่าเวลามาซื้อเนี่ยส่วนมากใครที่จะมาซื้อไม้พี่นะพี่พี่ค่อนข้างเรื่องเยอะเพราะว่าเลี้ยงจริงๆแล้วเลี้ยงเหมือนลูก
อืม อืมโอเค อื มครับผมโอเค
จะขายก็ต่อเมื่อเอ้ยมั่นใจจริงๆว่าเฮ้ยคุณคุณไปดูแลได้หรือเปล่าอ่ามีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้อ่าเพราะว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
อย่างเงี้ยเขาจะไม่ได้อยู่ตลอดไปนึกออกไหมคะเนี่ยเนี่ย
อ่ะต้นไม้มันต้องเติบโตอ่ะ
เราเราต้องอ่าใครที่จะมาซื้อไม้เราต้องมาสอนเขาด้วยว่าเอ่อคุณดูแลตรงนี้ด้วยนะคะ
อื
ตรงระหว่างตรงนี้มันจะมีสังเกตดูเนี่ยเวลาไม้อยู่ที่สวนเขาจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิด
ม อืม
ลองไปวางไว้บ้านคุณสองสามวันน่ะ
อืมอืมอืม
มันจะมีตาเกิดขึ้นมาคุณต้องดูแลแล้วมีการตัดกระชับเข้าไป
อ๋อ อ๋อ
อ่าก็ต้องมาสอนกันว่า เออเนี่ยคุณดูตรงนี้ด้วยนะคุณดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อาการกลุ่มโรคมีอะไรบ้างความชื้นได้ไหมื
อ
อ่าประมาณนี้ก็
ม ประมาณนี้
ลักลักษณะแต่ว่า มันก็บางคนก็ดูไม่เป็น
อืม
ก็ต้องยกกลับมาให้ทำประมาณนี้มันก็จะเลยมีการดูแลกัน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 ต่อเนื่องคือจริงๆแล้วถ้าเกิดยกมาครั้งสองครั้งเดี๋ยวก็ทำเป็นแล้วล่ะ
อา อืม อื
อ่าหมายถึงว่าดูแลไหมจบดูแลไม่ยาก
ม
cut back ยังไงดูแลกิ่งตรงไหนบ้างตัวเองต้องเล็มตรงไหนแค่นั้นเอง
อืม ครับ มาประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
อา ครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่แก้วมากนะครับที่ให้เรามาเยี่ยมชมในสวนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่เขาชมดูอยู่เนี่ย เขาอยากจะติดตามพี่แก้ว ต้องช่องทางไหนดีครับ?
อ่าอู้เยอะมากเลยค่ะ
อะ
TikTok ก็มี
TikTok
อ่า Facebook Fanpage ก็มี
เฟซบุ๊ก ครับผม
YouTube ก็มี
ยูทูบ
นะคะถ้ามาไม่ถูกก็ Google อ่าปักหมุดมาที่คำว่าแก้ว
Google Maps ก็มี
สุพัน
แก้ว สุพัน
อ่าแก้ว Bonsai on the rock
อา
เนี่ยแฮชแท็กทั้งทั้งทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเจอหมดเลย
ทั้งหมดนี้ อะ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมข้างล่างนี้
ค่ะ แต่ต้องโทรมาก่อนนะ
อ๋อ ถ้า ถ้า ถ้าเกิดอยากจะเข้ามานี่ต้องต่อก่อน
<laughs> ใช่เพราะเป็นสวนปิดเป็นสวนปิดเราไม่ได้เปิดตลอด
อ๋อไม่ได้เปิดตลอดเวลา ถ้ายังไงอยากจะมาก็โทรนัดนิดหนึ่งว่าเราอยู่หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะมาเก้อ เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์กลับไป
ใช่ <laughs>
<chuckles> โอเค งั้นวันนี้เราก็ขอบคุณนะครับคุณผู้ชมที่ติดตามชมจ้องชาวไร่มานะครับ แล้วยังไงฝากติดตามพี่แก้วด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมกับพี่แก้วขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ